傷つくのが定めだ
ไหนเติ้ลมีอะไรบ้าง
สวัสดีครับผม วันนี้เรามาเจอกับ3บอยแบนด์นะครับผมไม่ใช่
ออยโดนแบนเว้ย
<laughs> มาเจอกับเหมียวขาประจำนะครับเจ้าเก่านะครับวันนี้เราจะมาเปิดกล่อง ไอ ไอ Hidden Holiday ใช่ป่าวะอ่านถูกป่าวะ
มึงก็อ่านมึงก็มีกล่องมึงไม่เปิดดูวะไอ้สัส
ตกอังกฤษไป มาวันนี้มาเปิดนะครับผมวันนี้มี100กล่องนะไม่ได้อะไรมากมายนะครับแค่ขยันเก็บเรียกทีพอดีปั้นเด็กใหม่ตัวเด็กนะครับผมเพิ่งเวล60นะครับปั้นได้3 วัน
ใช้เวลาสัก 50 นาทีใช้เวลาสัก50 นาทีการเปิดเอ้ยไม่ใช่
อ่า โอ้โห50 นาที
กว่าจะคลิกเปิดกว่าจะ
แล้วควายไออันนี้ไม่ต้องคิดมากครับชื่อว่าควายตายนะครับแต่เขาเอาทุยไม่ใช่ความตายครับเขาพิมพ์ผิดนะครับผม <laughs> แขกรับเชิญวันนี้ก็มีน้องเต้นะครับแล้วก็น้องออส
ก็จริงเหรอครับ
ไม่ใช่เว้ยแขก
อ๋อ
ครับผม
มีเออ
ไม่ใช่เว้ยต้องใช้คำว่าแขกไม่ได้รับแขกไม่ได้รับเชิญเว้ย
แขกไม่ได้รับเชิญ แล้วก็มีแขกไม่ได้รับเชิญล้อเล่นล้อเล่นคนในกิลด์นะครับ
อ๋อ พูดงี้เลยเหรอ
อยู่ในท้อกันเยอะนะครับผมตอนนี้ก็เรามาเริ่มเปิดดีกว่าจะได้ไม่เสียเวลานะครับมาเปิดกันเลยดีกว่าเราเสียงดวงกันไหม
นี่เยอะ
เปิดกล่องแรกเลย พัวครับเบส Magic Power 1นะครับ
เฮ้ยนี่โทรศัพท์พี่ผมได้โทรศัพท์
เสียใจด้วยครับ
Potion
ใหม่พี่ผมได้โทรศัพท์ใหม่พี่ดูดิ
Potion Potion มาแล้วครับผม
พี่เหมียวดูผมได้โทรศัพท์ใหม่
เออเดี๋ยวเปิดก่อนสิใจเย็นๆ AP 100งานหลักก่อนงานหลักก่อน Fire Potion ครับผม
อืม
Magic Power
ผู้สนับ ผู้สนับสนุนอย่างดีในการได้ยา
Super Potion ครับผม
เออกูว่ามันคงได้แค่นี้แล้ววัน เนี้ย
Super Potion อีกแล้วเอ้ยไม่ใช่ Super เออ Super แหละถูกแล้วSuper Potion อีกแล้วครับ5ขวดเบ Magic Power 1ครับผม
อ่าดีดีนี่มันหน่อย
ได้เป็นยา cast นะครับผม5ขวด
เออนี่ดีขึ้นมา
Enchant นะครับผมยา enchant น้ำยา enchant
ก็คงได้ใช้ในอนาคต
ยา cast อีกแล้วครับยา cast เอายา cast อีก
กูว่ามันคงจะได้แค่ยานี่แหละ
Magic Power
เออ
Super Potion
ใครก็ได้ไล่หมาหนีดิ
จะได้ AP ไหม
<laughs> Magic
มันจะได้ AP ไหม
หมาไม่ได้
ได้ยา enchant มาอีกเอ้ยไล่ไก่พี่ไม่ได้เว้ย <laughs> Super Potion นะครับสีมันไม่ออกให้กูเลยใช่ไหมเนี่ย Magic Power
และใครก็ไม่รู้ไปค้าของกันน่ะ
<laughs> ได้แล้วครับผมสีอะไร8เอสีเงินครับผมสีเงินสีเงิน
สีเขียว สีเงินสีไหนวะ
สีเงินออกมาแล้วอวตารนะครับเป็นสีเงินอวตารครับผมโอ้ไลค์
สีขาววะ
แต่ละอย่างนะมันให้กูมาดีดีเนาะ คุ้มค่าไหมเนี่ยที่กูเก็บมา100กล่องเนี่ย เดี๋ยว Magic Power
ได้ในสองอันมึงจะควรจะดีใจ
อ่า
เอ้ยได้อะไรที่เกี่ยวกับอะไรไม่ส่งให้กูรู้ได้
มันไม่ได้เลยครับผมมัน
ส่งได้ส่งได้ส่งได้
ถ้าดูคลิปแล้วจะรู้ครับแล้วดูคลิปแล้วจะรู้ครับใจเย็นๆครับเพิ่งเปิดได้30กล่องครับผม
ได้
ตอนนี้ยาท่วมหน้ากูแล้วนะครับผม
ทุ่มหน้า
ยาท่วมหน้ากูแล้วนะครับ
ดีแล้ว ไม่ต้องเปลืองค่าตังค์ไงไม่ต้องเปลืองตังค์ซื้อยาเลย ไอ้ยา
Element Stone มาแล้วครับผมพูดถึงก็มาแล้วครับ Element Stone 1แล้วครับผม
โอ้โหได้ของดี
พูดปั๊บมาปุ๊บ ตอนนี้เราเปิดไปเยอะแล้วนะครับผม จะถึง40 กล่องไหมค่ายาวันนี้ประหยัดไปได้อีกเยอะเลยครับในอนาคต
โอ้ดีใจด้วยเลย เอืมกูว่าคงไม่ต้องถามไม่ต้องซื้ออีกแล้วนะเลยแหละ
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะโอ้โหนี่ไปเก็บเอาก็ได้ไม่ใช่เดี๋ยวฟ้า
เอ้ยส่งมาหน่อยถ้าเกิดเปิดกล่องได้เปิดกล่องได้จะได้แบบอันนี้ไอเทมสามารถระเบิดได้
หาเองสิครับหาเองสิครับกล่องอะหาเองสิครับ
นะ
<laughs> ตอนนี้เราจะมาถึง40กล่องแล้วนะครับผม เปิดใกล้ถึง40กล่องแล้วนั่นไง Magic Stone มาอีกแล้ว
เดี๋ยวนะไม่ถึง40 กล่องตอนไหนวะ
Magic Power Magic Power โอ้ย Element Crystal ทำไมเอามาให้กูเยอะแยะนักหนา potion อีกแล้วAP นะครับ AP 100อีกแล้วนะครับผม
เออเนี่ยเขาดีขึ้นมาหน่อย
Element Stone นะครับเป็นแบบขวดนะครับอันนี้เอาไว้ทำ craft เอาไว้ craft Element Stone อีกทีนึง
แล้วที่กูโชว์ไปใช่ไหม
Potion Light Crystal Magic Reverse Potion อีกแล้วยาแคสตลอด Super Potion คริสตัลอีกแล้วโอ้ย
พี่ครับมัน reverse potion ไงวะมัน recovery ไม่ใช่เหรอวะ
ช่างเธออ่านไม่ออกช่างแม่งไม่เป็นไรเราคิดดูอยู่ <laughs> Super Potion อีกแล้ว โอ้ยเอ้ย Element Stone เอกคริสตัล อีกแล้ว Power Crystal รวยอะไรงานนี้ตอนนี้ซัดไปนะครับ60กล่องแล้วนะครับผมอ้าวแม่ง
ไปจังวะ
60กล่องแล้วยาแคสนี่มาเป็นกระจุกหางว่าวเลยครับสีเพิ่งได้กระปุกเดียวครับโคตรน่ารักเลย
กูว่ามึงเปิดทีละสามกล่องนี้นะเยอะเยอะกว่าอยู่นะจริง
ไม่เป็นไรอ่ะสงสัยจะเปิด100กล่องเลยแล้วยาท่วมตัวแน่นอนครับ1กล่องไม่ต้องคิดมาก
ๆเออดีใจด้วยไม่ต้องไม่คือง่ายคือไม่ต้องตายเลยคือแบบนั่งกดยาแคสรัวๆแทนยาปกติได้เลย
นั่นเลย Magic Power
แต่แคส EP ก็มีแล้วนะ
Magic Power Magic Power ท่วมหน้าท่วมตาอีกแล้ว
กูว่ามึงเอาไปขายเอาครับแล้วขายให้
Magic Stone อีกแล้วนะครับผม
อืม
ได้ <laughs> Element Shard นะครับใครต้องการนะครับติดต่อนะครับ
เอามามา มาจะไปทำไอ้มันสโตนอีกที
<laughs> Reverse อีกแล้วครับ Reverse Potion Cat อีกแล้วครับ
recovery ก็บอกว่า recovery ครับ
Potion Cat ครับพูดง่ายสุด
เออ
Magic Power นะครับท่วมหน้าท่วมตาแล้วนี้สักไปจะ80ขวดแล้วนะครับเอ้ย80กล่องครับ
มันชักได้ใหญ่เกินไปใช่ไหม
แต่ยาเนี่ย60ขวดแล้วครับผม เบ็ด Magic Power นะ22กล่องแล้ว
22กล่องนะ
เหลือ20กล่องแล้วเปิดรัวๆเลยแล้วกันงั้นก็
ถ้ามันกดเปิดแบบทีเดียวมันได้กูคงจะกดไปนานละ
Element Shard อีกแล้ว ยาน้ำยา Enchant นะครับผมเอามาให้กูทำไมเนี่ยกูลง hero mode กูก็ได้ครับElement Stone Crystal นะครับผม ยา enchant อีกแล้วมหาศาล spring water นะครับ สไปซ์ไม่ใช่สปินอ่านผิด ดา
สปิริตครับไอสัตว์มึงก็อ่านผิด
เอาเหรอกูก็อ่านผิดอยู่ดีใช่ไหมครับ
มึงก็อ่านผิดดีๆครับ
คุณนึกว่าน้ำสไปซ์ครับเขียนขวดใกล้เคียงกันครับตอนนี้ซัดไปแล้วนะครับ
ก็ได้อยู่นะกูว่ามันเป็นน้ำมันมีแก๊สเจือปนอยู่
91ขวดแล้วครับ โอ้โหนี่เพิ่งออกมาให้ผมขวดแรกยา enchant กูอยากร้องไห้
แกนช้าแล้ววะ
Magic Power นะครับผม Magic Power
สงสัยมันอยากให้ไปยัดสกอร์นะแต่สภาพ
โอ้ยแต่ละอย่างครับกล่องสุดท้ายแล้วครับมาเดิมพันกันครับสีนี่ไม่ออกสักขวดนะครับผม ตอนนี้นะครับเป็นลีฟ หรือไลท์ครับลีฟหรือไลท์นะลี
ไอชิตอนครับ
อ๋อไลท์คริสตัลใช่ไหมครับไลท์คริสตัลซัดไป75นะครับผม
ไลท์ อือหือ
คือตอนนี้คือโคมมากเลยจากตอนแรกมีอยู่60นะครับมันก็ซัดไป75ขึ้นมา15อันนะ แล้วก็แม่งให้
15
super potion มา60ขวด ตามที่เห็นนะ
อะไร75ละ75ละอ่ะ 75ละ
ก็โอ้โหเรียบร้อยครับมาแล้วครับไอยา potion เนี่ย potion แคทอ๋อมันสีเขียวนี่หว่าไม่ใช่สีเงินดูผิดครับขออภัยด้วย
นะ
ดูเลขผิด
เป็นไงวะ
ตกลงได้สีเขียวมะนาวมานะ
สีนี้เหรอเป็นสีนี้
ราคาขายก็ 30,000ถูกถูกเป็นอวตาร
อันไหนอะ
เป็นอวตารอวตารเดย์นี่แหละนั่นแหละ
สมควรเลย
มากล่องสุดท้ายแล้วมาไม่รีรอแล้วครับผมไม่รีรอชักช้าแล้วครับผม
สมควรเลย
กล่องสุดท้ายแล้ว งั้นเราจะเปิดกันแล้วนะกล่องสุดท้ายแล้วหนึ่งสองคั่วออกมานะครับเป็นไพจีพาวเวอร์ขอบคุณครับ
ไปขายไป
งั้นก็100กล่องนะครับผมตามที่เห็นนะครับก็ได้เป็น
ยาเราไม่หาครับผมใครอยากได้ยาครับแนะนำให้ไปเก็บครับ
ยาอันแสนมหาศาลนะครับผมกับ AP อันแสนมหึมานะครับ บวกกับสีแค่กระป๋องกระจิตลิตกระจอยลอยหนึ่งกระป๋องนะครับผม รวมๆมูลค่าแล้วก็น่าประมาณ100กล่องก็จะตกประมาณสัก ราวๆสักเท่าไหร่วะกี่ M เนี่ยถึง M แม่
ไม่ถึงนะเว้ยเอาจริงจากใจ
เอาจริงนะครับผม100กล่องทนเก็บมาไม่น่าจะถึงนะครับผม
ไม่ถึงนะถ้าเกิดเอายาเอา magic powder กับ
ถ้า
base powder ไปผสมกันก็ได้ยาชาสกอกไปละ90,000นะ
แล้วก่อนหน้านี้กูต้องเรียนปีเท่าไหร่ครับกูถึงจะได้ขนาดนั้นครับ
ไม่รู้ดิก็ตัวหลักก็ส่งไปให้ตัวหลักก็ได้ไม่ใช่เหรอรู้สึกว่าจะไม่น่าจะบินนิ่งเชียว
นี่
น่าได้เปลี่ยนได้ไม่ใช่เหรอ
ช่างมัน แลกได้ครับแลกได้แลกได้
เออก็ส่งให้ตัวหลัก
แต่ potion ไม่ได้ครับ potion ไม่ได้ครับที่เหลือได้หมด
เอออะไรอะไรก็ช่างหัวไปเถอะไอตัวนั้นก็ยังไงก็ต้องใช้อยู่ดี
ช่างมันเนี่ยงั้นเดี๋ยวตัดฉากกันเลยไหมเนี่ยทุยไม่ใช่ละ อ่ะมา ไหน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 กันละเอ้ยสัตว์เลี้ยงแม่งเปลี่ยนเถอะแม่งเดี๋ยวเขาด่ากูว่าแม่งเอาแต่ไก่ออกมา อ่ะ AP ก็ AP เอ้า AP 100เออใช่ AP 100ไม่ใช่1,000เนาะดูผิด
ได้แต่ 100ไม่ใช่เหรอ
วันนี้มาแจก1,000ใช่ป่าวะถ้าดูไม่ผิด
ใช่วันนี้จากของอีก
วันนี้มาแจก1,000เนาะเออลืมเดี๋ยวค่อยรับไม่รับเอาไปตัวหลักแทนช่างมันอันนี้ตัวรอง
แฮนด์บอมเรียบร้อยแล้วเอ้ยหรือเพราะว่าเอาแฮนด์บอมเยอะว่าเลยไปออกงานวันนี้
ไม่เกี่ยวครับผม อยู่ที่ว่าจะปาโดนไม่โดนนะแฮนด์บอลปาไปตูดมันก็ไม่โดนหัวมันก็ไม่ให้เบรกให้หรอกครับผมอ่ะ
ไปดูดิ เออเนาะ
มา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  อ่ะตกลงว่าอ่ะปิดคลิปละอ่ะสมมติ จบละอ่ะอ้าวไปยังไม่ได้กูบอกว่าปิดลาบายเลยครับผมใจเย็นๆฮะอ่ะออสก็วิ่งอย่างรวดเร็วนะครับผมโอ้โหวาร์
อ่ะ เออเขาไปแบบแหลกๆเขาไปแบบแหลก
ปไปแหลกๆเลยครับโอ้โห
เขาก็บอกอยู่วันนี้เน็ตเขารู้สึกลืมซื้อเน็ตมาใหม่นะเออใช้เน็ตรายวันนะไม่รู้จะหลุดตอนไหนก็นะ
งั้นก็ตามนี้นะครับผมในคลิปนะครับผมมี100กล่องก็ได้แค่นี้แหละครับไม่คงไม่ได้เกินกว่านี้หรอกเนาะ
เออ
ตอนนี้ผมก็ย้ายมาเล่นคาร์ล็อกอยู่สักประมาณปั้นได้3วันจริงๆฮะถ้าไม่เชื่อก็ คิดอะไรมากก็ไม่เชื่อก็ไม่เชื่อครับไม่ว่าอะไร <laughs> งั้นก็จบคลิปครับขอบคุณที่รับชมนะครับผม วันนี้ก็เล่นคาร์ล็อกกันนะครับหมากบวก6นะครับไวเลอร์นะครับโห
เออ
damage กูนี่ไม่ต้องถามครับคาร์ล็อกหาอะไรครับ damage 14,000ตั้งแต่เวล60ครับที่จริงมัน50อ่ะ
14,000ครับแต่พวก14,000เขาคิดว่า 14K ครับ
เอา14,400ครับก็กดเขาให้ดูอยู่ครับเขามีให้ดูครับใจเย็นๆอย่าเพิ่งร้อนรนครับ แล้วโอ้โหสุมสัตว์เลี้ยงกันทั้งเสียงหมูเสียงหมาอ้าวโลกร้อนอยู่นี่เลยเหรอช่างเอาเขายังไม่รู้ว่าเราเป็นใครเพราะเขาไม่รู้ว่าเราตัวเล็ก งั้น bye bye ครับขอบคุณมากครับแล้วเห็นคุณออสบัดดีมานานๆครับ <laughs> ไปแล้วครับไปแล้วครับ bye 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 bye
真夜中。